มังกรเขมกิจ ติดในคาถาท่านพระครูนครเขมกิจวัดใหญ่นครชุมเจ้าภาพในร่องน้ำน้ำเงิน
เรือเที่ยวนี้ถือว่าเป็นเรือถ้วย พระราชทานของสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบครับ ล่องน้ำแดงหงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชร ล่องน้ำสีน้ำเงินมังกรเขมกิจเรือวัด ใหญ่นครชุม
ชื่อนี้นะครับเพิ่งจะเกิดเมื่อ ต้นปีนี้ช่วงวันสงกรานต์คว้าแชมป์ที่ จังหวัดราชบุรีวัดหลวงพ่อสด อำเภอดำเนินสะดวกมาแล้ว แต่วันนี้ไม่เหมือนวันนั้น
ใช่
วันนั้นไม่เหมือนวันนี้
อะไรก็ไม่แน่น้ำเหลวๆครับ
ใช่
ต้องบอกกันตรงๆแล้วครับ เมื่อวันที่ หลวงพ่อสดนักแปะ แต่วันนี้ไม่ใช่
เที่ยวนี้ชอบใครใส่นั่น
แต่คนสวยหงทองหรือว่าคนสวยสิงห์สยามเนี่ยตัวจริงเสียงจริงครับชุดไปจากบ้านแพ้ว ออก มาแล้วจ้า
ออกมาจริงๆด้วยพ่อจ๋าแม่จ๋าออกมาแล้วเว้ยออกมาแล้วเว้ยในนามของหงทองสิงห์สยามคนสวยมาเพชรเขยเราล่องน้ำแดงเว้ยอุปกรณ์เขมกิจเจ้าภาพชิงถ้วยชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเที่ยวแรกเที่ยวแรกดูว่าใครจะรอดเบ้าตากอดกันเว้ยในนามมังกรเขมกิจดูที่ว่าร่องน้ำน้ำเงินหงทองหงทองเขยเราล่องน้ำล่องน้ำแดงต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดต่างคนต่างตีต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างหนีตาต่อตาไปต่อไปยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกดูที่ว่าในนามของหงทองเหมยลาวเหมยลาวคนสวยเมืองเพชรเหมยมกิจหนีตกขอบได้หรือไม่ได้
ไม่รู้ว่าจะได้ไม่เสียท้ายเลยคนสวยเสียท้ายเล็กน้อยแต่เท่านี้ตั้งลำได้จะทันหรือไม่ทันเมื่อเรือนี้เข็มกิจท้ายหนีซะแล้วเข็มกิจตั้งลำได้เสียท้ายแต่ว่าคนสวยหงทองสิงห์สยามเสียท้ายเลยจะข้อสู้แล้วจะข้อได้หรือไม่ได้จะพายอย่างนี้ไม่ไหวแน่เลยจ้า
มองด้วยสายตาไหนขนาดนี้มังกรเถอะก็กินเป็นเรื่องไม่ธรรมดาตัวเมื่อในนามหงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชรว่าพ่อรู้ตัวว่ามาไหลไปให้ในนามของมังกรเขมกิจวัดใหญ่นครชุมหนีเลย
หนีแบบนี้หนีแบบนี้ค่ะคนสวยไม่เสียท้ายมีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าคนสวยบอกว่านายท้ายไม่แน่ใจว่าอำนาจที่เราน่าจะไม่ใช่ครับเพราะว่าเสียท้ายกลางสนามแล้วปล่อยให้มังกรเสียไม่เก่งค่อยๆพายหนีเขา
เอ็ ไป แม่เสียท้ายครับหงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชร แม่ ออกมาสองร้อยแรกๆเสียท้าย
ยังดีอะฝังไม่ฟัง ยังกลับได้ ก็ยังว่านะครับเสียจังหวะ
ไม่เป็นไรครับ
ไทย
เหลือเที่ยวกับน้ำครับ
ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน ล่องน้ำน้ำเงินหงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชร เขยลาว
เขยลาว
เดี๋ยวทีมงานขวัญใจเอาน้ำโยนลงไปครับน้ำโยนลงไปให้ด้วย ไม่ใช่อะไรในในเรือขวัญใจมันมีหลานผมอยู่ด้วย เอาน้ำไอ้จักรพันธ์ดูแลดูแลหลานดีดีนะ
เที่ยวแรกมังกรมังกรเขมกิจ กำชัยชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยว หงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชร เขยลาว เขาบอกว่าท้ายเสียไปหน่อย แต่ดูด้วยว่าเที่ยวนี้ จะล้างหน้าล้างตา แก้ไม้แก้มือได้หรือไม่
ครับเชิญผู้จัดการขวัญใจโพหักกับหนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อ มาจับฉลากครับ มาจับฉลากสายน้ำเลยครับ
ขวัญใจอยู่นี่แล้วกำนัน มาจับพร้อมกันเลยกำนันเมื่อกี้กำนัน
นายกสมัยครับจับให้หนุ่มปฏิพัฒน์ทีครับ
จับพร้อมกันจับพร้อมกัน
ขวัญใจโมหะจับได้ล่องน้ำ ล่องน้ำน้ำเงินครับ
ขวัญใจน้ำเงินครับ พิธิพัฒน์ล่องน้ำแดงไปครับไป เหมือนเดิมเหมือนเดิม
คู่นี้จะมีน้ำสามหรือไม่อ๋อ มาแล้วจ้า
มาดูที่ว่าเที่ยวที่สองในการชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันรัชกาลที่สิบบังเอ๋ยบังคอนเขมกิจวัดใหญ่วัดใหญ่วัดใหญ่นครชุมร่องร่องน้ำแดงกับหงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชรเขยดาวร่องน้ำนั่นอยู่ฝั่งถนนเหนือถูกคู่ปูถูกเขียงเตียงถูกหมอนที่นอนถูกเสือในน้ำของดูที่ว่ามังกรเขมกิจจะนำม้วนเดียวจบหรือไม่จะนำม้วนเดียวจบหรือไม่เมื่อหงทองหงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชรบอกว่าเที่ยวนี้จะสู้จะสู้ได้หรือไม่ได้
ไปจากนี้คงจะบายบายสายหน้าแน่นอนหลวงพ่อแกงเละตุ้มไปแล้วเที่ยวนี้บอกว่าเจอใครไม่เจอวะเจอเรือดีเรือดีแล้วน้ำสีแดงพายเรือเจ้าพาพายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตายิ่งพายยิ่งไปยิ่งพายยิ่งหนียิ่งพายยิ่งไกลแล้วจ้า
ด้วยสายตาเมื่อรู้ระยะรู้หน้าที่มังกรเขมกิจถือว่าเป็นเรือของวัดใหญ่นครชุมเรือเจ้าภาพเลยพายแหลมแสงหนีได้รับหงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชรของเสี่ยบอยเอฟซีจีและท่านจ่าสายชนครับสีบอกว่าเริ่มตะครุบตามมาให้มังกรเขมกิจหนีเลย
ดูที่ว่ายังหนีพาอย่างลอยหน้าลอยตานะว่ามังกรเขมกิจสิทธิ์ในคาถาพระภูนครเขมกิจจากวัดใหญ่นครชุมดูที่ว่าเที่ยวนี้พายช่วงยาวเสาลึกแต่ในนามของหงทองสิงห์สยามของน้องบอยสามดีก็บอกว่าวันนี้มาดีครับฟ้าอันดับสองนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วในนามของหงทองสิงห์สยามเขยลาวแล้วก็มังกรเขมกิจก็ค่อยช่วงหัวเรือเข้าเดินเข้า เมื่อเรือเข้าเป็นไปครับ กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงล่องน้ำสีแดง มังกรเขมกิจเป็นฝ่ายชนะครับท่านมังกรเขมกิจเป็นฝ่ายชนะครับท่าน แต่เป็นว่า มังกรเขมกิจจากวัดใหญ่นครชุมก็ครองถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ เป็นหงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชรนะครับก็ได้ ครองถ้วยเกียรติยศของท่านเกียรติศักดิ์ ไปไว้มีน ร่องน้ำแดงครับปิติพัฒน์สายย่อ ขวัญใจโพหักร่องน้ำน้ำเงิน ไปครับเหลือหนึ่งเที่ยวครับ
ไม่เอาแล้วว่ะ ไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว เขาไม่เอาแล้ว เขาไม่เอาแล้ว
ก็ขอเสียงแล้ว